เซวันทูก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ <laughs> วันนี้มาในเรื่องของโอ้ยไม่ล่วงนะฮะ ก็ มีพี่ท่านหนึ่ง อ่ะส่งข้อความมาในเรื่องของ groove เพลง หยุด groove Groove Rider อ่ะ groove การเล่นเพลงของ Groove Rider นะครับ ก็อย่างต้นคลิปนะครับ ก็หนึ่งเลยผมอธิบายก่อนว่าเพลงนี้อาจจะดู มันนานนะ แต่บางที พี่ๆที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เพิ่งหัดเล่นอ่ะเริ่มมีข้อซักถามออกมา ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมแนะนำให้ในรูปแบบผมนะครับ ในรูปแบบผมก็คือ อาจจะไม่เหมือนในเพลงก็ได้ <laughs> แต่ผมจะเน้นในเรื่องของการที่เอามาใช้ ให้ตรงกับวงที่เราจะเล่นด้วยนะครับ หนึ่งเลยบางวงอาจจะมี เบสหนึ่งคนกีตาร์เล่นด้วยแล้วก็ร้องด้วยแล้วก็มือกลองนะครับสามชิ้นทั้งนั้นแล้วเราจะเล่นยังไงสามชิ้นให้ มันแน่น อ่า แล้วถ้าสมมติว่ามีวงครบองค์ประกอบมีทั้งคีย์บอร์ดทั้งกีตาร์มีทั้งกลองมีทั้งนักร้องและเบสเราจะเล่นยังไงให้ไม่ซับซ้อนในเรื่องของ กาลเทศะในการที่เราไปเล่นมากเกินเดี๋ยวมันจะเด่นเกินไปนะครับมันต้องมีรู้กันว่า เวลาเล่นเพลงปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้ว่าช่วงนี้เราสามารถโชว์ได้ช่วงนี้มัน นักร้องเป็นตัวเด่นนะครับเวลาฟังปุ๊บนะ ถ้าเราไปเน้นเกินปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าเอ้าเรา เป็นเบสโซโล่ไปแล้ว <laughs> อ่ะ เพลงนี้ก็จะมีง่ายๆนะครับคอร์ด C อ่ะ เป็นคีย์ G นะคีย์ G C B B minor A D G ผมจะคุยในจุดนี้ก่อนนะครับอ่ะจุดที่หนึ่งก็ เริ่มต้นที่ สี่ นะครับ เห็นไหมฮะ จุดนี้ก็คือใช้ในเรื่องของ คู่ห้าบนนะครับ อันนี้ใช้บ่อย อ่ะเราก็ต้องมาใช้นิ้วให้มันหลัก อันนี้เล่นแบบมีเขาเรียกว่ามีทั้งหมดเลยกรุ๊ปนะครับอ่ะอันนี้มีกรุ๊ปหมดเลย อย่างเงี้ย อ่ะคราวนี้เราลองมีแค่ เขาเรียกว่า มี แค่เอ่อเอามีแค่ ทรัมเป็ตอย่างเดียวอ่า อ่า อ่ะเอาแค่นี้เลยใช่ไหมฮะ เนี่ย อ่ะผมก็จะใส่ลูก บล็อกไปเยอะอ่าลูกกดโน้ตลูกบล็อกไปเยอะไม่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 ล่วงบ่อย พอผมใส่ลูกบล็อกไปเยอะเนี่ยคราวนี้มันก็อาจจะทำให้ เขาเรียกว่ามันเด่นเกินไป งั้นจริงๆแล้วมีนักร้องเราก็จะใช้ธรรมดาให้มัน groove เพราะว่า หนึ่งเลยตอนโซโล่เนี่ยถ้ากีตาร์โซโล่คนเดียวเนี่ย เราต้องมารอเขาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ อ่าตอนที่เขาอาจจะสลับเร็วหรือสลับช้าเราก็ต้องใช้ช่วงนี้ในการที่เราสามารถเสริมเสียงเข้าไปไม่ให้มันว่างเข้ามามันจุดตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้นะ เห็นไหมฮะ และอาจจะใช้ในเรื่องของกรุ๊ปหนึ่งที่ง่ายๆเลยก็เหมือนกับ ผมแนะนำตลอดผมจะเล่นลูกนี้เยอะนะครับ เห็นไหมฮะ ฮะ นี่ข้างล่าง ฮะใช้นิ้วหน้าบล็อก นี้ก็ได้แต่ผมไม่ถนัด ฮะ เล่นข้างบนด้วย นี่นะฮะ ใช้ได้ทั้ง major และ minor นะครับตัวนี้เลยผมบอกเลย แต่เมื่อกี้ผมใส่โซโล่ไปด้วย แต่เราไม่ได้เล่น อ่าไม่ใช่ C นะ แต่เราไปลง C เราไปลง C มันก็เหมือนกับเป็น unison ด้วยกันมันก็ทำให้แบบเอ่อมันแน่นขึ้นเกาะกลุ่มกันได้ดี อ่าเหมือนตรงนี้นะครับอ่า อ่าจุดนี้นะฮะพอเสร็จปุ๊บ กรุ๊ปแรกที่เล่นก็คือ นะ แต่คือกรุ๊ปสองเล่นง่ายๆก็เล่นตัวเดียว ข้างบน คือคราวนี้ว่าเราเล่นข้างบนปุ๊บถ้าเป็นสายบนมันไม่มีผมก็เล่นตัวล่างทันทีเลยเห็นไหมครับ นะ แค่นี้เองผมคิดแค่นี้เองว่าถ้าสายมันอยู่ประมาณช่วงสายสาม สายสามเนี่ยผมจะเล่นข้างบนแต่ถ้าเป็นสายสี่ผมจะเล่นมาข้างล่างเพื่อให้แต่ยังไงโน้ตมันก็อยู่ด้วยกันนะครับที่บอกว่ามันมีแค่ อ่าตัวที่หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปดอ่าแล้วก็ข้างบนแค่นี้เองอ่าห้าบนผมชอบเรียกห้าบน ให้มันง่ายๆนะ ที่ชอบเล่นตึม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 เนี่ยมันเล่นมันเล่นได้ตลอดเลยนะครับไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับผมอันนี้เป็นวิธีแนะนำในการคิด อ่าพอเสร็จปุ๊บพอเราได้จังหวะที่ ได้ปุ๊บมันก็จะมีท่อนหนึ่งที่จะต้องเป็นท่อน E minor อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้มีมีสตริงเข้ามาเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นการทำ backing track ขึ้นมานะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ท่อน E เนี่ยผมจะมองเป็นผมแนะนำก็คือเป็นคู่แปด นะมันเป็น minor แค่นี้เอง แค่นี้เองพอเสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาเป็นตัว A minor พอ A minor เสร็จปุ๊บก็จะลงเข้ามา D นะฮะ อันนี้อาจจะเป็นตัว unison ในการเน้นออกมาพอเน้นเสร็จปุ๊บก็จะสามารถเข้าท่อนฮุกต่อไปได้นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู ท่อนคอรัสนะฮะ ตรงนี้เอาท่อนไหน อ่าพอเสร็จปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บ ก็จะกลับมาที่จุดหนึ่งที่ที่สำคัญที่สุดในการจะเล่นออกมาก็คือการที่เราจะต้องใช้นิ้วให้มันให้มันมีพลังมากขึ้น อ่าก็ต้องฝึกฝึกหน่อยนะครับจุดนี้เป็นการกดโน้ต ดีดแล้วหยุดด้วย มือขวา กับมือซ้ายพร้อมกัน นะ นะ สามารถเล่นบล็อกได้หมดบล็อกก็คือโน้ตโน้ตตัวหนึ่งที่ ไม่มีเสียงแต่ไม่สามารถจำกัดเสียงได้ว่ามันคือระบุเสียงเป็นเสียงตัวอะไรแค่นั้นเองนะครับ นะบล็อกได้นิ้วซ้ายเอ๊ะมือซ้ายเห็นไหม อ่าแค่นี้เองนะครับงั้นก็ ที่แนะนำในเรื่องของการเพลงการเล่นเพลงของหยุด Groove Rider ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณมากนะครับ